ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับชุดฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็จะมาสอนรับ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากนะครับน้องว่าโทเค็นสองพันยี่สิบสองนะครับน้องๆ bug นะครับน้องวันนี้นะครับพี่จะมาตอบให้ละกันนะครับน้องว่าวิธีเก็บโทเค็นสามารถเก็บได้ยังไงนะครับน้องๆเพราะว่าที่จริงแล้วนะครับน้องๆก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้ bug นะครับน้องๆแต่มีวิธีเก็บนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนเก็บแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถเก็บได้ยังไงเก็บได้จากไหนนะครับน้องๆเราก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ชุดฟรีๆนะครับเนาะอยากได้ชุดแรงๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนรับแล้วกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะพี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับน้องๆแต่มีคนนะครับเนาะมาคอมเมนต์นะครับอยากให้พี่รีวิวอีกนะครับเนาะรีวิวแบบละเอียดเลยพี่อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆพี่ก็เลยแบบว่าได้นะครับเนาะถ้าอยากให้พี่รีวิวแบบละเอียดพี่ก็จะรีวิวให้ละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าอยากได้ชุดแรงๆมาจากไหนนะครับน้องๆเราก็ชุดแรงๆนะครับเนาะต้องทำยังไงเอาบ้างนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วกันนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับน้องๆคลิปนี้นะครับน้องก็มีแจกเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูก็รับไปเลย ในส่วนของบัตร Garena มูลค่า สองร้อย บาทกับตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับน้องๆพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับเนาะก็ทำตามกติกานิดนึงนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือชุดตัวแรกนะครับก็เป็นชุดกระต่ายตัวนี้นะครับน้องๆถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้มีแจกให้แน่นอนนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับน้องๆเราก็ชุดที่สองนะครับก็เป็นทางด้านของชุดกระต่ายเหมือนกันนะครับน้องๆแต่เป็นทางด้านของผู้หญิงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดที่สามด้วยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดที่สามครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดแน่นอนนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆแจกชุดฟรีๆนะครับเนาะเราก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมารีวิวแล้วกันนะครับว่าสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะวิธีการเข้ายังไงนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะจิ้มเข้ามาตรงเพื่อนนะครับน้องๆเราก็ให้เรานะครับเนาะจิ้มเข้ามาตรงนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะเจอนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะกับการรับชุดฟรีๆนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแล้วก็เซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็สามารถจิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเราจิ้มเข้ามานะครับน้องๆจะไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับเนาะแล้วก็หน้านั้นนะครับน้องๆก็คือจะเป็นหน้าทำภารกิจนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นในส่วนของรางวัลนะครับเนาะที่เราจะได้นะครับน้องๆแล้วก็การทำภารกิจนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า สามารถนะครับเนาะดึงเพื่อนของเรานะครับมาช่วยได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือให้เรานะครับเนาะสะสมโทเค็นนะครับน้องๆหรือว่าสะสมแต้มนะครับเนาะให้ถึงนะครับน้องๆก็คือ สี่ร้อย แต้มนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะให้เรานะครับน้องๆสามารถดึงเพื่อนมาช่วยได้นะครับเนาะหรือว่าดึงตี้ของเรานะครับน้องๆมาช่วยได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามีตี้นะครับน้องๆเออก็สามารถดึงมาช่วยได้นะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือยิ่งมีเพื่อนเยอะเท่าไหร่นะครับน้องๆหรือว่ายิ่งมีเพื่อนมาช่วยเราเยอะเท่าไหร่นะครับน้องๆเรานะครับเนาะยิ่งมีโอกาสได้ซุดเร็วเท่านั้นนะครับน้องๆเออก็จะถือว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ซุดนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นการแจกซุดฟรีถึงสามซุดนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือหลักๆนะครับให้เราสะสมแต้มนะครับถึงสี่ร้อยแต้มนะครับเนาะเราก็ให้เรานะครับเนาะจิ้มรับของขวัญตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกล่องข้อความตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราทุกคนสามารถจิ้มรับได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าเล่นง่ายๆนะครับน้องๆก็คือทำภารกิจนะครับเนาะหรือว่าสะสมแต้มไปแต่ละวันนะครับน้องๆเราก็เพื่อรับซุดฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็อีกไม่นานนะครับเนาะก็เหลืออีกประมาณหนึ่งวันหรือว่าสองวันข้างหน้านะครับน้องๆก็จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็เป็นการแจกซุดฟรีๆนะครับน้องๆเราก็ซุดนะครับเนาะเสียดายนิดนึงนะครับน้องๆเราไม่ได้ได้ถาวรนะครับเนาะก็คือแบบว่าเราได้เป็นวันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าได้เป็นวันก็คุ้มแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆหลักๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าให้เรานะครับเนาะสะสมแต้มนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสายฟรีนะครับเนาะมีภารกิจให้ทำอีกแล้วนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีวันนี้นะครับน้องๆพี่มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็ของขวัญแต่ละขั้นนะครับน้องๆก็มีด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตรกรย่อนะครับน้องๆเราก็บัตร อี โว ก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นบัตรกรย่อนี่ก็เป็นบัตรปืนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็อันสี่ร้อยนะครับน้องๆหรือว่าแต้มสี่ร้อยนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของบัตรเพชรนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆในส่วนของรางวัลแต่ละขั้นก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็รางวัลใหญ่ๆนะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะก็จับประมาณเลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแบบละเอียดนะครับเนาะที่พี่รีวิวนะครับน้องๆก็คือหลักๆก็สะสมแต้มแล้วก็เพื่อไปแลกซุดนะครับน้องๆเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องสะพายของวันนี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆสามกล่องนี้นะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับน้องๆถ้าอยากได้นะครับเนาะแชร์คลิปพี่นะครับน้องๆแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆว่ากดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาสุ่มคอมเมนต์แจกแล้วกันนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับน้องๆพี่จะมา สุ่มคอมเมนต์แจกสามกล่องนี้แล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะในกล่องตัวนี้นะครับน้องๆก็มีทางด้านของ skin นะครับน้องๆก็คือเป็น skin สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็แต่ละกล่องนะครับน้องๆจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะกล่องแรกนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ skin นะครับเนาะกล่องที่สองนะครับน้องๆจะเป็นทางด้านของชุดแร่ๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูดีกว่านะครับเนาะก็คือสามารถสุ่มได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มีท่าทางด้วยนะครับน้องๆก็เป็นท่าทางตัวนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในกล่องสุดท้ายนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของซุดนะครับเนาะงั้นเรามาสุ่มซุดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะโอ้โหได้ซุดมานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะได้มาเยอะมากเลยนะครับน้องๆเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหได้ครบเซตเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะกับซุดตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มจัดๆนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะได้มาอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือได้เยอะมากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะแล้วก็เรามาสุ่มกล่องตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็มีหนวดขาวนะครับน้องๆก็เป็นกล่องหนวดขาวนะครับได้เลยหรือเปล่านะครับน้องๆได้อะไรโอ้โหได้หมวกตัวนี้มานะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะได้หัวตัวนี้มานะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆกล่องที่แรกที่สุดเลยนะครับเนาะก็น่าจะเป็นกล่อง skin ตัวนี้นะครับน้องๆสุ่มให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะเกลือนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้ก็บอกพี่ได้เลยนะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับน้องๆมาเรามาตอบคำถามกันเลยดีกว่าครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆไม่ได้ bug นะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับยังเล่นได้ปกตินะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าเล่นแล้วมารับแล้วมันไม่ขึ้นนะครับน้องๆก็เล่นต่อไปนะครับเนาะเพราะว่า GM นะครับเนาะจะได้ส่งให้เรานะครับน้องๆทางด้านข้อความเลยนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะเล่นได้แบบปกติเลยนะครับน้องๆเพราะว่าโทเค็นตัวนี้ครับเนาะอาจจะดู bug นะครับน้องๆแต่ที่จริงนะครับเนาะไม่ได้ bug นะครับน้องๆก็คือ GM นะครับเนาะจะส่งให้เราภายหลังนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่จริงมันก็มีปัญหานิดนึงนะครับน้องๆกับโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะแต่เรานะครับน้องๆได้แน่นอนนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ากำลังเก็บโทเค็นตัวนี้อยู่นะครับน้องๆก็สามารถเก็บได้ปกตินะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าโทเค็นตัวนี้สามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับน้องๆก็คือโทเค็นตัวนี้ครับเนาะสามารถแลกกระเป๋าได้แลกหน้าได้นะครับน้องๆแล้วก็แลก skin ปืนได้นะครับน้องๆก็ถือว่าของฟรีที่เราจะแลกได้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่า skin เอ เค ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแรงมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่า skin เอ เค ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือยิงเร็วนะครับเนาะแล้วก็สาดกระสุนเร็วด้วยนะครับน้องๆก็จับเป้าไม้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจะจัดเลยนะครับน้องๆเพราะว่าบวกอัตรามานะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเราไม่ได้เสียเพชรเลยนะครับน้องๆก็เราได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะคงอยากได้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถเก็บได้ต่อนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้ bug แต่อย่างใดนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นั่นเองนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากเก็บโทเค็นนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะก็ สามารถเก็บได้แล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะถามพี่มาเยอะมากนะครับว่าโทเค็นบั๊กต้องทำยังไงนะครับน้องๆก็คือเก็บต่อไปนะครับน้องๆหรือว่าเล่นต่อไปนะครับเนาะก็คือคนไหนบั๊กนะครับ GM จะส่งให้ทางข้อความนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ GM ก็ได้มาออกมาตอบคำถามเองแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าพี่เอานำข้อมูลนะครับเนาะมาบอกให้น้องๆต่อนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่แบบว่ายังไม่รู้ก็สามารถเก็บต่อได้นะครับน้องก็คือมันไม่ได้บั๊กแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องก็มาลุ้นกันละกันนะครับน้องว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆหรือว่าพี่จะมาแจกของหรือเปล่านะครับน้องหรือว่าอยากให้พี่แจกอะไรหรือเปล่านะครับน้องๆก็บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากให้พี่แจกของฟรีๆนี่นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย